ฟังดดวนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่25มกราคม2569ที่ต้องบอกเลยว,ว่าพลิกฉากใหญ่เขมินจนตรอกครับนานาชาติไฟเขียวไทยทําถูกกับปราศาสตรเขาพระวิหารพร้อมกับฮุนเซนนั้นตะเลิดอบพยพแนวช่องบกซึ่งสะพัดกันหนักมากในฝักฝั่งของขเมนเองรวมไปถึงกองทัพบ,บกของเราครับตอบโต้เมินแบบ ทันท่วงทีซึ่งก็กลายเป็นเรื่องนี้มันแดงไปถึงเวทีโลกก็ยังมีการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันด้วยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามเขตพื้นที่แนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับที่เรียกว่าปัจจุบันตอนนี้ทันด่วนทันใดครับทหารช่างไทยเราเนี่ยก็มีการเร่งตัดถนนสายความมั่นคง ที่ใช้ในการลาดตระเวนเอ่ยตรวจการเอ่ยส่งกําลังบํารุงเอ่ยเข้าบรินทีแนวช่องบกช่องอันม้าในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะเปิดภารกิจปกป้องแผน่นดินไทยของเรานะครับตอนนี้เรื่องวางหมากวางแผนกันมากขึ้นกับบริเวณพื้นที่ช่องบกช่องอันม้านะครับเราจะมีการตัดถนนสายความมั่นคง หลายต่อหลายพื้นที่แต่อีกฝัก่งหนึ่งของฝั่งเขมรครับอัปเดตล่าสุดออกมาครับกลายเป็นว่าเขมรยังทําไม่เลิกเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีการสร้างบังเกอร์ใหม่เป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งก็มีหลายจุดเลยครับบริเวณด้านล่างเนิน350ที่เราเนี่ยตีแตกไปตกเขาเขมรก็ สร้างฐานใหม่ขึ้นมากับแนวรบปราสาทตาควายนะครับตามแนวถนนหมายเลข58ฝั่งของกัมพูชาเองห่างจากพื้นที่ที่ไทยเราอยู่เนี่ยประมาณ1กิโลเมตรที่เขเมรถอยร่นไปแนวรับที่2แต่ยังไม่เสร็จแค่นี้นะครับคาดว่าขั้นต่อไปของเขเมรเองครับก็จะเอาดินกลบแล้วก็ปลูกต้นไม้คลุมกับบังเกอร์รูปสามเหลี่ยมแบบใหม่เพื่อที่จะลดการถูกตรวจการจากฝั่งไทยเราครับซึ่ง เขมรเองก็เจ้าจานเรื่องนี้อยู่แล้วกับการก่อสร้างต่างๆนานๆเนี่ยทหารเขมรครับทำอยู่ตลอดแล้วไม่ใช่ไม่แค่บังเกอร์นะยังมีการเจาะหินขุดหินทําบังเกอร์ทําอุโมงค์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยึดเอาไว้ได้กับเนินสามสูนครับต้องถอยร่นไปประมาณ1กิโลเมตรไปทำฐานที่มันเนี่ยบริเวณด้านล่างของเนินเลย ซึ่งก็มีหลายรูปแบบให้ติดตามกันแต่ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งที่มีการประราคารมกันอย่างตึงเครียดนะครับก็เป็นฐานพรานของไทยเรากับหานฝั่งของกัมพูชาเองที่มีการประทะคารมดุเดือดในป่าแนวหน้าฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการสกัดกั้นกัมพูชาครับที่จะเดินเลาะตามแนวสันเขาพยายามที่จะมาก่อกวนลุกล้ำอีกเหมือนเดิมครับซึ่งคลิปนี้ออกมาจากฝั่งของเขงมรเองนะครับก็จับความได้ว่า เราก็ไปถามแหละว่าเขมรมาทําอะไรกันห้ามเข้าพื้นที่ของไทยเราเด็ดขาดซึ่งเขมรเนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องมากเท่าไหร่นะครับโดยพิกัดที่ฟังเขมนชี้แจงออกมาก็คือเป็นบริเวณบริพูผีจังหวัดพระวิหารเองอันนี้เป็นจุดที่เราเนี่ย ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะถ้าเกิดไม่เข้มงวดเนี่ยขมนมันเข้ามาอย่างแน่นอนนี่ขนาดรบกันแบบเสร็จใหม่ๆแล้วขมนยับเยินมากๆนะครับแต่ก็ยังพยาพยามที่จะรุกพยายามที่จะเดินและตะเวนใกล้กับไทยเราอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับที่รู้สึกว่าจะมีความตึงขึ้นมาใหม่ก็คือมีคลิปจากฝั่งขมนที่มีการอ้างว่าฐานได้เราเนี่ย ลุกล้ำเข้าไปดิแดนกัมบูชาโดยล่วงล้ำผ่านแนวรวดหนามที่ไทยเราวางเอาไว้เองและก็ค่ายสนามของฝั่งไทยเราเข้ามาเป็นระยะทางไกลในบริเวณพื้นที่จอหนึ่งตมวลธมอดาจังหวัดพุทธิสัตร์ก็น่าจะเป็นโซนจังหวัดตราดนั่นเองนะครับแล้วทางกัมบูชาเนี่ยก็บอกว่าได้รับคําสั่งผ่านทางวิทยุสื่อสารให้เตรียมการพร้อมหากว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยยังคงลุกล้ำเข้ามาเพิ่มเติมซึ่งฝ่ายเราก็ทาการเคลื่อนย้ายที่ตั้งจุด ตรวจการนะครับบริเวณป้อมของตัวเองแล้วเขเมรก็มีการนั่งว่าลุกล้ําเข้ามาดีแดนของขมรเ,เนี่ยประมาณ400เมตรเลยในบริเวณพื้นที่จอหนึ่งหลังจากการประะครั้งที่1และก็ครั้งที่2เสร็จสิ้นเนี่ยฝ่ายกัมพูชาก็ไม่กล้าคัดค้านแต่อย่างใดแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเริ่มมีหือมีอือกับไทยเรามากขึ้นอันนี้เป็นโซนจังหวัดตราสดนะครับขมรก็ยังเฝ้าระวังเราอยู่เหมือนกันรวมไปถึงยังมีหลายต่อหลายพื้นที่มากๆที่ทหารขมรนั้นมีการโพสต์คลิปกะจะทำคอนเทนต์ทั้งซต ทั้งหลายตัวหลายแนวรบเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการทำคอนเทนต์ของคอมเมนแล้วในตอนนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาอ้างชาวคอมเมนด้วยกันเองแต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่สําคัญไม่แพ้กันเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยก็มีเรื่องราวที่สะพัดพอสมควรเลยครับกับแนวรบมุมไบหรือว่าพื้นที่ช่องบกที่ตอนนี้ฝั่งของขมเมนเองมีการลงคลิปปรากฏออกมาครับในวันที่24มกราคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยก็บอกว่าบนถนนหน้าบ้านของตัวเองเนี่ย ก็มีชาวเขมรห,หลายกลุ่มเลยอบพยพออกจากพื้นที่ช่องบกถ้าเกิดไม่วิ่งตอนนี้การใช้ชีวิตเนี่ยก็จะยากลําบากกับคนที่อาศัยอยู่ตามแนวเขตชายแดนเอาง่ายๆก็คือมันเริ่มมีการอพยพมากขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าคลิปเก่าของเขมรน,นะที่เอามาปั่นกันแต่ผมเชื่อว่าในบริเวณบริจั่งบกเนี่ยความตึงเครียด มันก็อาจจะยังมีซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเขมรจะทําอะไรจะอพยพไปทําไมเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ครับเขมรก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมามากยิ่งขึ้นเริ่มเสริมกําลังเข้ามาผลัดเปลี่ยนกําลังชุดใหม่เข้ามาก็มีความห้าวขึ้นมาพอสมควรเลยแล้วบังเกอร์เนี่ยก็เริ่มแบบมีพร้อมมีเยอะมากขึ้นและก็เริ่มได้จะยั่วโมโหไทยเราอีกเหมือนเดิมนะครับเริ่มเข้ามาแบบยั่วยุแนวรุนารเข้ามาพูดคุยแต่ก็ต้องรอดูกันว่ารอบ3ามเนี่ย จะอยู่ในช่วงเวลาไหนนะครับถามว่าเกิดไหมโอกาสเกิดเนี่ยมันมีเยอะอย่างแน่นอนครับเพราะขมิ้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาไม่ยอมเหมือนกันนะที่เรายึดได้เนี่ยก็อยากจะได้คืนได้คืนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันได้คืนยากมากเพราะว่าเราสถาปนาที่มั่นแข็งแกร่งอย่างภูมิมะเขือเนี่ยที่เราสถาปนาที่มั่นได้ก็จบเกมขมิ้นไม่มีทางที่จะขึ้นมายึดได้ถ้าเกิดว่าไม่มีอาวุธหนักจริง ส่วนอีกรกณีหนึ่งนะครับที่เราเห็นคลิปฐานขเมศมายั่วยุเยอะเยยไทย,ยเราเหลือเกินเนี่ยกลายเป็นว่าล่าสุดบริเวณห้วยตามาเรีครับก่อนหน้านี้ขเมศมีการพูดคุยยั่วยุพาระ,ะกับทีมงานแม็กโคของไทยเราครับจนโด่งดังไปทั่วกัมพูชานนะล่าสุดเนี่ยคนขเมศเองครับก็มีการชื่นชมความกล้าหาญที่ออกมาพูดคุยกับทหารไทยเรา แล้วปรากฏมีการโอนเงินบริจาคสนับสนุนด้วยโอ้โหตีบทแตกจริงๆครับกับเม่นก็ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมาถึงมาโยโย่มาพูดคุยกับไทยเราอยู่ตลอดเพราะอยากได้เงินสนับสนุสนแบบนี้นี่เองคุณเซนก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วนะครับก็ต้องหากินตาบัตยาใสสาสหรับทหารของกเม่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับยังคงเฝ้าระวังเหมือนเดิมและก็ต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะขเม่นเริ่มออกหน้าตาเวนเนี่ยเกือบทุกจุดเกือบทุกพื้นที่คงต้องรออัปเดตกัน นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาตามต่ออีกเรื่องรวนึงครับมาพูดถึงการเก็บกู้ทุนระเบิดกันบ้างล่าสุดแนวรบเขาพราววิหารครับในจังหวัดศรีสะเกดนั้นโดยเฉพาะบริเวณฐานปฏิบัติการตามมอกก็พบวัตถุระเบิดหลายรายการเลยนะครับทั้ง p b 2 u x o เนนจำนวน16รายการนะครับและก็ทุนระเบิดชนิด p พ m ยเนี่ยอีกจำนวน16ทุนโอ้โหถือว่า เยอะมากนะกองบัญชาการกองทัพไทยเราครับก็สามารถทําบ้นที่ได้ปลอดภัยเพิ่มขึ้นเนี่ย2,700ตารางเมตรตรวจพบอาวุธระเบิดเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งขนาด100มิลลิเมตรจำนวน1นัดลูกยิง PG จี2จำนวน5นัดและก็ลูกยิง35มิลลิเมตรเนี่ยจำนวน1นัดตอนนี้เราก็สามารถป้องกันพื้นที่ได้หลายต่อหลายจุดเช่นเดียวกันแล้วก็กาลังเก็บกู้ทุนระเบิดอย่างต่อนเนื่องในแนวรบเขาพระวิหารเองนะครับแล้วถ้าเกิดมันมีการวางใหม่ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าเป็นคำเหมนอย่างแน่นอนกับจุดนี้ส่วนอีกเรื่องราวานกาากาาารณ์ทงร กันบ้างเรียกว่าตอนนี้กองทัพบุกข,ของเราก็ดินเกมแรงเหมือนกันครับปฏิเสธทุกข,อข้อ,อกล่าวหาจากฝั่งกัมพูชาและเราก็ยืนยันว่าเราใช้กฎหมายสากลอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยเราแล้วก็ขอกัมพูชาเนี่ยอย่าบิดเบือนข้อมูลครับมุ่งที่จะทําลายสันติภาพและภาพลักษณ์ของฝั่งไทยเราด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จก็เป็นการตอบโต้จากกองทัพไทยเรานะครับที่รัฐบาลคเขมนเองได้มีการเผยแพร่แถลงการเมื่อวานนี้บอกว่าไทยเราละเมิดอ,อิปไตย และสร้างความเสียหายต่อโบราณสถานอย่างต่อเนื่องในบริษัชายเดนซึ่งเราก็ตอกหน้ากลับไปนะครับว่าในบริษัทภาษาตาควายบริษัทภาษาพะวิหารและก็บริษัช่องอันมานั้นที่เราปฏิบัติการไปเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยตามระเบียบกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในการป้องกันประเทศของไทยเราครับและก็ดําเนินการสร้างโครงสร้างพื้นฐานและกิจกรรมต่าง ในบริษีทดังกล่าวอย่างเหมาะสมส่วนประเด็นความเสียหายในโบราณสถานเองนะครับเราก็ย้าว่าเราเนี่ยให้ความสําคัญและก็เคารพคุณค่าทางวัฒนธรรมมรดกโลกแต่อย่างไรก็ตามครับในหลายพื้นที่ฝ่ายกบูชาเนี่ยได้ใช้โบราณสถานเป็นที่ตั้งทางทหารและก็ใช้เป็นที่ตั้งยิงอาวุธหลายประเภททำการโจมตีคุกคามทําร้ายฝั่งไทยเราเองซึ่งก็มีหลักฐานพิสูจน์ เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนมากๆแล้วที่สําคัญเลยที่เราโต้แย้งกลับไปครับก็คือการที่เขมรนทำแบบนี้มันส่งผลในสถานะล่าสุดของโบราณสถานนั้นเสียความคุ้มครองตามมนุษสัญญาระหว่างประเทศซึ่งก็นับเป็นการกระทำของฝ่ายกัมพูชาเองโอ้โหเรื่องนี้ถือว่าตีแตกวีธีโลกนะสำหรับไทยเราคือเราชี้แจงไปชัดเจน ว่าเราเนี่ยทำถูกขมเมนทำผิดแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดจากขมเมนเองงานนี้ฮุนเซนเนี่ยตะลืดเลยก็ได้นะครับแล้วจะมีอีกกรณีนึงที่เราพูดถึงการปฏริสฐานพระพุทธรูปในบริเวณช่องอันมาซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็บอกว่ามันเป็นแผ่นดินของไทยเรานะครับเราก็ ดำเนินการภายใต้เสรีภาพทางศาสนาของไทยเราเองเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราโต้แยง้งเข็ินไปนะครับตอกกลับหน้าหง,งายกันเลยทีเดียวแล้วสุดท้ายครับไทยเราก็เรียกร้องให้ฝ่ายกบ,บูชาน,นี่นำเสนอข้อมูลแบบเป็นข้อเท็จจริงมากกว่าที่จะบิดเบือนข้อมูลไม่ควรกล่าวหาไม่ควรมุ่งทําลายภาพลักษณ์ของฝั่งไทยเราด้วยข้อมูลเท็จและก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดจากต่างประเทศและก็นานาชาติได้อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ตอบโต้ขามเอนไปอีกดอกหนึ่งคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t ต e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเรียกว่าเข้าทางไทยเรามากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้นานาชาติเนี่ยก็เริ่มไฟเขียวนะว่าไทยเราทำถูกสิ่งที่เราถลม่มขามเนไปในบริเวณโดยรอบปราสาทเขาพระวิหารเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะเขาเมรนใช้เป็นหนาที่มั่นทางทหารเองสังเกตได้เลยครับว่านานาชาติเออยูเอ็นเยเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงบรรณสถานแต่อย่างใดและก็ไม่มีการบูรณะช่วยเขเมรนด้วยขมรต้องช่วยตัวเองนะครับคราวนี้ฮุนเซนเนี่ยจนตรอกแล้วจนตรอกอีกสังเกตได้เลยครับว่าช่วงนี้เนี่ยขมรนเหมือนจะไม่มีจุดไหนจะมาเล่นไทยเราได้เลยนะครับก็ใช้ โบราณสถานเอ่ยใช้ในเรื่องของศาสนาเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยกับการแถลงการล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนงานนี้เริ่มจะไป,ไ,ปไม่เป็นมากยิ่งขึ้น ก็คงต้องรอเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับว่าเขมินจะมีลูกไม้อะไรมายั่วยุมาก่อกวนไทยเราได้อีกและผมเองก็เชื่อว่าฝั่งได้เราเนี่ยเอาอยู่แล้วก็รู้รละเหลี่ยมของเมนได้เป็นอย่างดีก็รอเดตกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดนอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับคราวอัปเดตในคลิปหน้าครับรบ